ผมมั่นใจ ชัปปุยส์ยังเชื่อคัมแบ็คทีมชาติไทยได้แน่ ชาริล ชัปปุยส์ กองกลางของทีมการท่าเรือ เอฟซี ยังมีความมั่นใจว่าตนเองจะสามารถกลับไปติดทีมชาติไทยได้อีกครั้ง ชาริล ชัปปุยส์ กองกลางหน้าหล่อของทีมการท่าเรือ เอฟซี ได้ตอบคำถามผ่านไลฟ์ของมาริโอ ยูรอฟสกี้ ถึงโอกาสที่จะกลับไปติดทีมชาติไทยอีกครั้ง โดยชาริล ชัปปุยส์ได้เผยว่า ตนรู้ศักยภาพของตัวเองดี และมีความมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะสามารถกลับไปเล่นให้กับทีมชาติไทยได้ ซึ่งชัปปุยส์บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการเชื่อมั่นในตนเอง และพยายามเล่นให้เต็มที่เมื่ออยู่ในสนาม แม้ฟุตบอลจะเล่นกันเป็นทีม แต่บางครั้งก็ต้องพยายามโชว์ความสามารถของตัวเองออกมาให้ทุกคนได้เห็น และเขายังกล่าวอีกว่าทุกๆคนต้องพยายามเอาตัวรอด ตนอยากลงเล่นและไม่อยากอยู่บนม้านั่งสำรอง ผมหวังที่จะกลับมาเล่นได้เหมือนเมื่อก่อน และมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของโค้ชทีมชาติ ซึ่งถ้าคุณถามผม ผมก็มั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในศักยภาพของตัวเอง ทั้งนี้ชาริล ชัปปุยส์เริ่มติดทีมชาติไทยครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสาม ในยุคของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง และโด่งดังเป็นอย่างมาก ทั้งจากฝีเท้าและหน้าตา โดยเคยคว้าแชมป์ซีเกมหนึ่งสมัย ในปี สองพันสาม เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองสมัย ปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก